รู้หรือไม่ การละเลยสุขภาพจิตเด็ก และการขาดความเข้าใจเกี่ยวกับพัฒนาการทางอารมณ์ตามธรรมชาติ อาจทำให้เด็กไม่ได้เรียนรู้การเข้าใจ และจัดการอารมณ์ของตัวเองอย่างเหมาะสม ซึ่งนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตในเด็กและเยาวชนไทย Say Mood Good Heart ให้เด็กๆสื่อสารความรู้สึก คอร์สออนไลน์ที่จะช่วยให้ผู้ดูแลมีความรู้ความเข้าใจ เพื่อปรับเปลี่ยนวิธีการตอบสนอง และวิธีการสื่อสารของตัวเองได้อย่างเหมาะสมและสร้างสรรค์ เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีกระบวนการเรียนรู้อารมณ์ และมีกระบวนการคิดที่สัมพันธ์กับอารมณ์ที่เกิดอย่างมี growth mindset คอร์สนี้อัดแน่นด้วยเนื้อหาความรู้และเทคนิคที่จับต้องได้ สามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เพื่อปูพื้นฐานของการมีสุขภาพจิตที่ดีของเด็กในอนาคต พิเศษรับหนังสือนิทานภาพส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้อารมณ์เรื่องกันปรี๊ดและคู่มือพ่อแม่อย่างละหนึ่งเล่ม ฟรีในคอร์ส สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม